ในวันนี้นะครับเราอยู่ในซีรีส์ Elliott Wave Lite ซึ่งเป็นโมเดลการเรียนรู้เพื่อมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะครับ โดย episode นี้นะครับเราอยู่ในหัวข้อของชุดโครงสร้างหรือ Structure Set นะครับ แล้วก็ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู episode ที่แล้วเนี่ยสามารถย้อนกลับไปดูได้ ด้วยการคลิกที่ตัว i บนขวาของคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ สวัสดีครับ ผมพิชเองนะครับจาก Elliott Wave Revolution ในวันนี้นะครับเราอยู่กับ อี พี ที่หนึ่งนะครับก็คือ อี พี ศูนย์หนึ่ง ของ Project Elliott Wave Lite นะครับต่อมาจาก อี พี ที่แล้วเนาะนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยย้อนกลับไปดูก่อนได้ วันนี้เนี่ยเรายังอยู่ในส่วนของ Foundation and Overview กันอยู่ หัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของชุดโครงสร้าง หรือว่า Structure Set ก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์คลื่นได้เนี่ยนะครับสิ่งที่มือใหม่หลายคนเนี่ยมองข้ามไปคือทุกคนยังไม่รู้จักที่มาของโครงสร้างราคา อาจจะเป็นเรื่องใหม่สำหรับใครบางคนนะนะครับไม่รู้ว่าที่มาของโครงสร้างราคาเป็นยังไง ที่มาของโครงสร้างราคาเนี่ยนะครับมันเกิดจากการขยับขึ้นหรือขยับลงของราคาในตลาด มันจะทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า segment นะครับนี่เนาะอ่านว่า segment หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของแนวโน้มในตลาด อย่างตรงเนี้ยมันมีการขยับขึ้นใช่ไหมตรงเนี้ยก็จะเป็นหนึ่ง segment ละนะครับพอเจ้าพวก segment ตรงเนี้ยมันมาเชื่อมกันเนี่ยขยับขึ้นขยับลงขยับขึ้นขยับลงไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะกลายเป็นชุดโครงสร้างบางอย่าง มันขยับขึ้นขยับลงมันต่อกันไปเรื่อยๆมันจะกลายเป็นชุดโครงสร้าง ชุดโครงสร้างเหล่านี้นะครับมันจะประกอบไปด้วย segment ที่มาต่อกันโดยอิสระ คือมันมาต่อกันยังไงก็ได้ แต่มันจะกลายเป็นรูปแบบบางอย่างที่เราสามารถวิเคราะห์ด้วยทฤษฎีได้ หน้าที่ของเราอ่ะก็คือการใช้เงื่อนไขในทฤษฎีที่เราจะได้เรียนรู้ต่อจากนี้ทำการจัดระเบียบโครงสร้างเพื่อที่เราอ่ะจะสามารถคาดการณ์โครงสร้างในอนาคตได้ ในตลาดเนี่ยนะครับยกตัวอย่างนะอย่างตลาดจริงๆเนาะเนี่ยพวกเนี้ยราคาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะดูยากเนาะมันดูซับซ้อนมันดูแบบมันดูสุ่มๆมั่วๆใช่ไหมแต่ไอ้เจ้าราคาสุ่มๆพวกนี้แหละครับเราสามารถวิเคราะห์มันได้เนี่ยในตลาดมันก็จะมีการขึ้นการลงสลับกันไปเนาะถ้าเป็นแท่งเทียนอาจจะดูยากนิดนึงแต่ว่าถ้าเป็นแบบเส้นอย่างเงี้ยจะเห็นชัดว่าแบบเห็นปะมีการขึ้นมีการลงสลับกันไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันจะขึ้นมันจะลงอะไรยังไงก็ได้ นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วอะเราสามารถวิเคราะห์มันได้ด้วยการแบบเอาเงื่อนไขต่างๆในทฤษฎีมาวิเคราะห์โครงสร้างพวกนี้จนเราสามารถคาดการณ์ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อได้บ้างอะไรประมาณนี้และเมื่อโครงสร้างต่างๆเนี่ยที่มันเกิดจากการรวมตัวกันของ segment ต่างๆที่มันแบบย่อยๆมาอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นมาใช่ไหมเจ้าพวกโครงสร้างเหล่านี้มันก็จะรวมตัวกันอีกรอบหนึ่งจากเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยใช่ไหมมันรวมกันเป็นโครงสร้างบางอย่างที่สามารถวิเคราะห์ได้ใช่ไหมครับซึ่งมันจะอยู่ในกรอบสีม่วงอันนี้แล้วพอเจ้าพวกโครงสร้างที่มันวิเคราะห์ได้เนี่ยมันมาเชื่อมกันอีกรอบหนึ่งมันจะกลายเป็นชุดโครงสร้างที่มันจะมีขนาดที่มันใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งมันก็จะมีความซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆอย่างที่เขียนไว้เนี่ยว่าภายในกรอบสีม่วงแต่ละอันเนี่ยจะประกอบไปด้วย segment ที่มาต่อกันอย่างอิสระอย่างตรงนี้เห็นไหมมันเชื่อมกันอย่างอิสระเลยนะมันไม่ได้มีข้อกำหนดนะมันเชื่อมกันอย่างไรก็ได้แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะมันจะแบบสามารถวิเคราะห์ได้เออนะครับเนี่ยอย่างเราเราพอเราจัดระเบียบเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเราสามารถควบรวมพฤติกรรมราคาที่ดูเหมือนว่ามันสุ่มๆได้เนี่ยให้กลายเป็นชุดโครงสร้างได้ นะครับแล้วก็สามารถวิเคราะห์ได้นะครับอันนี้ก็คือที่มาของราคานะครับก็คือมันมีการขยับขึ้นขยับลงอ่ะต่อกันไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดนะครับซึ่งไอการขยับขึ้นขยับลงอ่ะแต่ละขาเราจะเรียกมันว่า segment หรือว่าส่วนใดส่วนหนึ่งของแนวโน้มราคาภายในตลาดในอย่างตรงเนี้ยมันขยับขึ้นใช่ไหม segment หนึ่งขยับลงก็หนึ่ง segment ขยับขึ้นไปก็อีกหนึ่ง segment พวก segment ตรงนี้มารวมกันใช่ไหมมันจะกลายเป็นโครงสร้างบางอย่างที่วิเคราะห์ได้อ่าประมาณนี้นะครับไม่งงเนาะไม่งงเนาะนะครับเรามาดูวิธีการกำกับสัญลักษณ์ของ segment กันดีกว่า ภายในทฤษฎี Elliott Wave Lite เนี่ยนะครับเราจะใช้สัญลักษณ์ตัว S ในการกำหนดนะครับเราจะไม่ได้ใช้เลข หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า A B C ไม่ได้ใช้นะครับลืมไปได้เลย เราจะใช้แค่ตัวเดียวเลยคือตัว S S เนี่ยย่อมาจาก segment หรือว่าเนี่ยตัวเนี้ย S segment เนาะซึ่งตอนเราวางเนี่ยให้เราวางตรงที่แนวโน้มนั้นๆเนี่ยมันจบแล้ว อย่างเช่นตรงเนี้ยมันเริ่มต้นขาขึ้นตรงนี้ใช่ไหมพอมันจบก็เอาวางตรงนี้เออเนี่ยเป็น S เนี่ย segment ที่ หนึ่ง ถ้ามาเริ่มแนวโน้มใหม่ก็เป็น segment ที่ สอง ใช่ไหมขึ้นลงสลับกันไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยจำไว้เลยนะครับว่ามันจะต้องวางตรงที่จุดสิ้นสุดของ segment นั้นๆเท่านั้นนะไม่ได้จะเอาไปวางตรงจุดเริ่มต้น ไม่ได้จะเอาไปวางตรงจุดตรงกลาง แต่วางตรงจุดสิ้นสุดเท่านั้นนะครับและเราเนี่ยสามารถเอาตัวเลขเนี่ยมาใส่ต่อท้ายมันได้ด้วย เพื่อกำหนดลำดับว่า segment นั้นๆเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ อย่างตรงนี้เห็นไหมมันมีห้า segment ใช่ไหมเราก็กำหนดไปเลยว่า segment แรกเนี่ยเป็น segment ที่หนึ่งนะ เอส หนึ่ง segment ที่หนึ่ง เอส สอง segment ที่สอง เอส สาม segment ที่สาม เอส สี่ segment ที่สี่ เอส ห้า segment ที่ห้านะครับเนี่ยเราจะใช้ตัวเลขตามท้ายตัว S ในแต่ละขา เพื่อใช้เป็นตัวกำกับว่า segment นั้นๆเนี่ยอยู่ลำดับที่เท่าไหร่ในชุดโครงสร้าง เหตุผลที่เราต้องทำแบบนี้เพราะว่าตอนเราวิเคราะห์คลื่นอ่ะการกำหนดลำดับของคลื่นอ่ะสำคัญมากว่ามันอยู่ลำดับไหนนะครับเราไม่สามารถกำหนดได้ว่านี่คือ S อย่างเดียวอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการกำหนดตัวเลขไว้ด้วยเนาะนะครับเพื่อที่แบบว่ามันจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะสำหรับมือใหม่นะครับแต่ถ้าคนที่เก่งแล้วอาจจะไม่ต้องวางก็ได้เพราะว่าเราสามารถดูในใจได้เลยเนาะนะครับอาจจะไม่ต้องวาง label อะไรก็ได้เนาะถ้าคนที่เก่งแล้วนะแต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมแนะนำว่าเวลากำหนดอ่ะใส่เป็นตัวเลขไว้ด้วย อย่าไปใส่แบบว่าตัว S อย่างเดียว เราจะได้เรียงลำดับว่า segment นั้นๆเนี่ยเป็นลำดับที่เท่าไหร่ในชุดโครงสร้างนั้นๆนะครับแล้วก็สำคัญนะมันมีการอ่าการหาเป้าหมายด้วยวัดฟิโบนัชชีในการหาเป้าหมาย ดังนั้นตรงนี้ทุกคนต้องจำให้ดีนะครับมาดูเปรียบเทียบความแตกต่างกับทฤษฎีดั้งเดิมกันบ้าง ซึ่งผมจะพูดในเรื่องของ Elliott Wave Cycle แล้วก็ Structure Set นะครับ Structure Set เนี่ยเป็นโมเดลของเราเนาะนะครับเป็นหลักการของ เอ ดับเบิลยู แอล เอง แต่ Elliott Wave Cycle เนี่ยจะเป็นโมเดลเดิมใช่ไหมนะครับทฤษฎี Elliott Wave ดั้งเดิมเนี่ยมันจะมีการกล่าวถึง Cycle หรือว่าวัฏจักรของตลาดที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของ ห้า คลื่น และมีการเคลื่อนที่ในแนวโน้มตรงกันข้ามแบบ สาม คลื่น ขึ้น ห้า คลื่น ลง สาม คลื่นใช่ไหมเนี่ยเราตอนเริ่มต้นตลาดนะขึ้น ห้า คลื่นลง สาม คลื่นเนี่ยขยับไปเรื่อยๆ ใช่ไหมครับ แต่ในโมเดล Elliott Wave Lite เนี่ยเราไม่ได้สนใจแบบนั้น เราอะให้อิสระกับโครงสร้างว่ามันจะเป็นยังไงก็ได้ อย่างตรงเนี้ยนี่เริ่มต้นภาพใหญ่ในตลาดนะ มันจะเริ่มเป็นยังไงก็ได้ มันจะขึ้น เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ ยังไงก็ได้ เราไม่ได้บังคับ แล้วถามว่าแล้วอย่างเงี้ยจะวิเคราะห์ได้ยังไง วิธีการง่ายมากเลยก็คือ เราก็แค่วิเคราะห์ให้ออกว่าในภาพรวมของตลาดมันมี segment ไหนเกิดขึ้นบ้าง อย่างตัวเนี้ยมี หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ segment ใช่ไหม เราอยากรู้ว่าถัดจาก เอส สี่ เนี่ยหรือว่า segment ที่สี่เนี่ยต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เราก็ไปดูข้างใน เอส สี่ ว่าโครงสร้างเป็นยังไง ซึ่งผมจะยกตัวอย่างกราฟจริงๆให้ดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ยกตัวอย่างกราฟทองคำอย่างเงี้ย มันไม่ได้เคลื่อนที่เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะนะครับ ดังนั้นอย่าเข้าใจผิด กำกับยังไงก็ได้แบบดู segment ก็พอแบบเนี่ยเป็นชุดโครงสร้างนะครับ ราคามันจะขึ้นยังไงก็ได้ แต่ท้ายที่สุดแล้วอะเราสามารถกำกับมันด้วย segment ได้นะครับ ยกตัวอย่างอ่าเช่นพวกอ่าบิตคอยน์อย่างเงี้ย มันขึ้นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไหมอะก็ไม่ใช่ถูกไหม ใช่ไหมครับ มันไม่ได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะ เห็นปะดังนั้นคือ อี ดับเบิลยู แอล เนี่ยให้อิสระในการวิเคราะห์มากเลย ตรงที่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องกำกับให้มันเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่เราสามารถกำหนดเป็น segment แล้วก็วิเคราะห์ได้เลย แล้วถามว่าวิเคราะห์ยังไง ยกตัวอย่างนะ สมมุติตรงนี้เป็น segment ที่ ตรงนี้เป็น segment ที่ หนึ่ง ตรงนี้ใช่ไหม ผมอยากรู้ว่าต่อจากเนี้ยบิตคอยน์จะเป็นยังไงอ่ะ ผมก็ไปวิเคราะห์ตั้งแต่ตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ย เออ ว่าเป็นยังไง เพื่อนๆอาจจะงงว่าแล้ววิเคราะห์ยังไง เดี๋ยวเราก็จะได้เรียนรู้หลังจากนี้นะครับ รูปแบบต่างๆอ่ะที่ผมเขียนขึ้นมาในทฤษฎี Elliott Wave Lite เนี่ย มันเป็นรูปแบบที่ผมทำการ test มาแล้วว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ อย่างตรงเนี้ยมันก็เป็นรูปแบบบางอย่างที่สามารถวิเคราะห์ได้ อยากรู้ว่า Bitcoin จะเป็นยังไงต่อใช่ไหม ก็ไปดูโครงสร้างข้างในว่าเป็นยังไง ค่อยๆย่อย time frame ไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมว่าโครงสร้างเนี่ยมันไม่ได้สวยหรูตามทฤษฎีนะ มันไม่ได้เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่มันเป็นโครงสร้างบางอย่างนะครับที่มันเป็นการขยับขึ้นขยับลง มันเชื่อมกันอย่างอิสระอ่านะครับ เชื่อมกันอย่างอิสระเลย พอมันมาเชื่อมกันเนี่ย มันจะกลายเป็นโครงสร้างที่มันใหญ่ขึ้น หลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีหน้าที่แค่เอาเนื้อหาในทฤษฎีมาวิเคราะห์เท่านั้นเอง โดยที่ไม่ได้บังคับว่าจะต้องเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เอ บี ซี แต่กำหนดแค่ว่าอ่ะนี่เป็น segment ที่หนึ่ง segment ที่สอง segment ที่สาม หลังจาก segment ที่สามปุ๊บต้องเข้าเงื่อนไขอะไรถึงจะได้ไปต่ออะไรประมาณนี้นะครับ หลักการมันง่ายมากแล้วก็อิสระมากด้วยสำหรับ อี พี นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้า สวัสดีครับ